โอ้
ดอกใหญ่นะโอ้
เป็นไข่อยู่เลยครับนี่
เห็ดละโงกเหลือง ป๊า
หรือว่าเป็นมีอัน
มีตาด้วย
โคอาลานะโบ
เฮ้ย เฮ้ย นี่ ใส่นี่ครับ แกงอร่อยนะครับเนี่ย
มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวป่านำกันเด้อจ้ามื้อนี้
ป่าดี
ป่าอีหลีจ้า
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบเดียวกับลูกสาวแม่ยาย และก็คุณแมนคนเดินป่า
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮามาพี้เลย
เลาะหาเบิ่งเห็ด
เรามาเลาะเบิ่งเห็ดละโงก
เห็ดที่เหลือก็เอาหมด
เห็ดดิน เห็ดแดง มื้อนี้เฮาก็มากับสาวภูพานปู๊น
ผ้าสวม
อยู่ปู๊ปู๊ขึ้นจะไป คุณอ่านน่ะอยู่ปู๊ปู๊ สวัสดีอยู่แต่ปู๊
ไปปะเด้อค่ะ มานำกันไปปะกันเลย
จิโตะกันมาเด้ โตะกันมาหาเห็ด
แห้งแล้งเนาะ
แต่ก็ถือว่าซุ่มๆ อยู่ได้ ไป จักว่ามีความหวัง
เอ้ย ได้พอเกมอยู่บ่ล่ะ
เห็นอยู่บ่
อ่ะ อาวุธในการเขี่ย เดินมาเกือบจะ 500 เมตรแล้วนะ เข้าป่ามา ยังไม่พ้อเห็ดสักดอกเลยครับผม อันนี้ก็น่าจะโดนบ่าวอันกับสาวภูพานหลอกมาเชือดอีกแล้วเนาะ เขาก็มีได้คือเฮาหั่นล่ะวะเนาะ
คือกัน มาย่างป่ายังหาวนอนอยู่ได้เฮา
คือมันเทิงแบบแห้งแล้งนะ มันคือแบบชุ่มฉ่ำอยู่ได้ ชุ่มชื้นอยู่
ไป บางทีกะ มันต้องมีล่ะ
สักดอกเนาะ
ไปแม่ ไปแม่ ไปเบิ่งด้วย
โอ้ ดอกใหญ่นะโอ้
เป็นไข่อยู่เลยครับนี่
เห็ดละโงกเหลือง ป๊า
โอ้
เอาเลยคุณแม่
ห้าคนเอ้ย
มาที่เดือนะ
นี่เป็นไข่อยู่เลยนะ
ป๊า ยังเป็นไข่อยู่เลย
ไข่เลยนั่นแหละ
วิ่งใส่อย่างแรงนะครับผม เจอตัวอีกแล้ว เอาให้คุณซะ ไป
เอาเห็ดละโงก
เอาเลยครับ
แสดงว่าอึดแล้วล่ะ น่าสิได้เป็นการเพาะปลูกเองแล้วแหละ
มีละโงกขาว
คือมีเก็บเอา
เอาว่าเพิ่นเก็บ
เออ
เห็ดละโงกขาวไว้เด้อ
แม่นบ่ล่ะ
แม่นอีหลี
ฮะ
นี่เป็นไข่เลยเนาะ
เป็นไข่ของแท้เลย
โอ้ ขี้ตุ๊อีกแล้วครับผม ไข่ ไข่ของแท้ครับเนี่ย น่าจะเป็นไข่ไก่ป่านะครับ นี่ ตรงนี้มีสองฟองเนาะ
ไปจ้ะ เราจะย้ายเป้าหมายบัดนี้
ไปไหน
บัดนี้เราจะไปหาผักหวานมาแกงใส่หน่อไม้
หน่อไม้พู้นล่ะ ไปหาอีกเนาะ หน่อไม้อยู่ข้างล่างนะ ได้กี่ดอกแล้ว อ๋อ กะต่าคุณใหญ่เกินนะเนี่ย
เพราะอันนี้หรือเปล่า รายงานแล้วนะ ที่เห็นนี้แล้วไม่ได้นะ
เอากระเป้มาใหญ่เกินไป เฮาก็มืดเวะเนาะ หาเลาะลิ้น
สำรวจแต่ป่าเฮา
ย่างอ้อมหน่วยกู้อยู่
ทางนั้นก็บ่มี ทางนี้ก็บ่มี ตกลงเหมือนป่านี่ก็บ่มีเห็ดหยังเลย
นี่ผมเจอหินหมีพูห์
หมีพูห์
รูปตัวสล็อตบ่ ตัวไปเลย
หมีพูห์บ่เป็นโหเนาะ นี่มันมิกกี้เมาส์บ่
นี่มาดูนี่
หรือว่าเป็นหมีอัน
มีตาด้วย
โคอาลาน่ะบ่ ไปเป็นไปแล้วได้บัดนี้หาเห็ดมีเห็ดแล้ว
<laughs>
มาจินตนาการ
จินตนาการตาลายไปเลยนะ
ต้นนี้ให้แข็งแรงเนาะ ขนาดเข้าไปซ่อนแบบเปียกๆ นะคะ ยังบ่มี
นั่งซ้อมผัก
เราจะเปลี่ยนแผนใหม่
ปรึกษากันก่อนว่าจะทำอะไรต่อไป
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งกกผักหวาน ว่าจะเหลืออยู่ผักหวาน
เหลืออยู่
เหลือแต่กกบ่ แล้วก็จังเลยลงไปหาหน่อไม้เนาะ
เปลี่ยนเมนูเนาะ เปลี่ยนแผนเนาะมื้อนี้
แม่น เครื่องที่ว่าสิแกงเห็ดก็เอามาแกงหน่อไม้แทนเลย
มันเป็นแนวนอนตามเคิงมานี่แหละ
เนาะ กะตะกร้าน่ะนะตะกร้าเยอะนะ
เออกระปี้ลูกสาวเมียเอากระปี้ใหญ่มานะครับผม เต้เฮ็ดสกตาของเรา
จะแบะลงมาแต่
เดี๋ยวต้องรอฝนอีกสัก1 เดือน ก็มาใหม่ เห็ดที่เบื่อหรือเปล่า เดี๋ยวดูก่อน โอ้
เห็ดที่เบื่อบ่
สองดอกแรกนะครับของวันนี้นะ
ยังดีที่เห็นเริ่มเห็นเห็ดแล้ว
กลิ่นมันก็หอมอยู่นะ ไม่เอานะครับ วันนี้เราไปหาต้นผักหวานนะครับ แต่ทางไปโลกมากเลยนะ โอ้ตรงนี้มีต้นมะม่วงด้วยนะครับ โอ้ เฮ้ย มีถ้ำด้วย
นี่เป็นถ้ำพระล้าง
ฮะ
ถ้ำพระล้าง
ไม่น่าใช่นะ
ฮะ
มันสกปรกนะผมว่านะ เหมือนกำลังก่อสร้างใหม่ๆเลยนะ
โอ้มันมีพศเขียนบอกอยู่นะ
เหรอ
253เท่าไหร่นี่นะครับ
ไปขึ้นไปดูครับ เอามาหาต้นผักหวานเจอถ้ำเฉย
นี่ต้นผักหวาน
ฮะ
ต้นนี้แล้วก็ต้นนั้น
มีสองต้นนี่
สองต้นแล้วก็มันนี่ก็มันจะเป็นทางนะครับ
โอ้
เดินตามทางไปหาได้เลย
อ่าฮะ
ขึ้นไปดูไหมครับ
เดี๋ยวนะขึ้นไปดูถ้ำก่อน เก่าแล้วเนาะ
เอา
ปวกกินไปแล้ว
อันนี้เป็นไหสมบัติ โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย ต่อครับตัวต่อครับ สงสัยต่อตัวนี้เฝ้าสมบัตินะครับในรังนี้นะ รังต่อนะครับ
ข้างบนมันมีหลุมสมบัติไหม
หม้อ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  มีใบไม้นะครับข้างล่าง อันนี้เป็น รากไม้หรือเปล่าเป็นยาสมุนไพรหรือเปล่านะ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนครับ
อันนี้น่ะเพิ่งสร้างตอน2532แต่ถ้ำเนี่ยพระมาอยู่นานแล้วครับ
โอ้
ครับ แต่เพิ่งสร้างเพิ่งเทปูนเทอะไรเนี่ย2532ครับ แต่เหมือนมันยังใหม่อยู่เนาะ
เอาเป็นหลุมลงไปนี่เหรอ
อันนี้เป็นหลุมสมบัตินะ
เหรอ
ใช่ครับเพราะว่ามีการพบสมบัติตรงเนี้ย
มีไหม
เมื่อก่อนดินมันจะถมอยู่นะครับ แต่เขาขุดลงไปหาสมบัติ
ตัวนี้เต็มไปด้วยขยะนะครับ เนี่ยจะเห็นร่องรอยของ พระสงฆ์เนาะ
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นตะเกียงเจ้าพายุนะครับ
30 กว่าปีแล้วนี่ครับ
อือฮึ
เหมือนยังใหม่เลยผมว่า
อือฮึ เนี่ยร่องรอยการก่ออิฐ ข้างในก็จะมีพระพุทธรูปเนาะ คุณเจอได้ยังไงตรงนี้นะ
ผมมาหาผักหวานนี่แหละ ผมตามเส้นทางหาผักหวานมา ก็เลยมาเจอโดยบังเอิญครับ แต่ฝั่งนู้นจะมีถ้ำแบบนี้แหละคุณแมน
ฮะ
สองถ้ำใหญ่กว่านี้อีก เป็นหลุมแบบนี้เลย
อือฮึ
แล้วก็เหมือนเขาฝังสมบัติไว้เหมือนกัน
เออ
อีกสองหลุมจะอยู่ฝั่งนู้น เพราะสมัยก่อนคอมมิวนิสต์อยู่นะโซนนี้นะ
อือฮึ
ครับ เป็นพื้นที่สีแดงไหม
เนี่ย
แต่ผมแปลกใจนะว่านี่ พวกปูนพวกอะไรมันยังใหม่ๆอยู่เนาะ
เออเหมือนเพิ่งสร้าง
ไม่เหมือน 30 กว่าปีเลยเนาะ
เนี่ยตัวนี้เป็น อันนี้คืออะไรนี่
เป็นเครือไม้
นี่ลงอักขระด้วยนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นแท่นที่วางรูปเลย
อ๋อนี่เหรอ
ใช่ครับ
เนาะมีขาตั้งครับตามขา
มีกุมารทองเลยนะ
นี่อันนี้ก็เป็นอักขระนะครับอันนี้ รวยสาธุ มีคราบงูด้วยนะ
ครับงูบ่โอ้งูใหญ่เลย
ถอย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 นี่สร้างพศ 2532 ครับ ไปเก็บผักหวานดีกว่า
ไป
ตรงนี้มาดูถ้ำ
เก็บผักหวานใช่ไหม
แต่ทางขึ้นมารกมากเลยนะ
ฮะใช่ก็หมุนป่าขึ้นมาเลยนะ
นี่มีอย่างคือมาอยู่บ่
ไม่แน่ใจนะครับ ก็เห็นร่องรอยอยู่นะ ขึ้นไปดูแล้วข้างบน โอ้ลูกสาวแม่ยายเจอผักหนาม
แต่ก็ไม่เคยกินไม่รู้ว่าแซ่บอยู่
ลวกกินกับนึ่งปลาเนาะกับแจ่ว
กันที่ปีนี่
ฮะได้เหมือนกันเนาะลวกเนาะเออ
เอาแบบนี้ใช่ไหม
เอาต้นมันยาวๆเนาะเธอก็ดี
เอาตัวที่มันอะไรไหม
ฮะเป็นก้อนๆนะบ่
อ่อนๆใช่ไหม
นี่นี่
เอากลมๆนั่นเหรอ
นี่ที่มันออกใหม่นี่ครับเออ
อ่า
ได้ยินบอก
สาวภูพานหลงป่าแล้วครับมา
เออเออฮะ
ป่าตรงนี้จะทึบนิดนึงเนาะจะรกครับผม เดี๋ยวเราจะเดินเลาะขึ้นข้างบนนะครับ หาหน่อไม้ขึ้นไปด้วยเนาะ
ใต้ก่อน
เหรอเหรอวู้
อยู่นี่
ว่าดินมาแข็งไหม
หล่มพูดเลยเหรอ
หลุม
<laughs>
อ่านหลุมแล้วนะจ๊ะ
ตัวนี้ออกไหม นี่ก็ได้นะ
สมัยยังเด็กเนาะเอาใส่ประกัดใช่ไหม
นี่เหรอ
ใช่ครับ ต้นผักหนามใส่ประกัด
ขาดดึงออก
อ๋อมีปลามันเนาะ
นี่ โอ้นี่หน่อไซส์สวยๆเลยนะ ต้องขุดนะครับ
ใช่ตอนเข้าไป รถได้อ้ายเพราะเขาก็ยากไปรับเอาเลยเจ้า
นี่ไซส์นี้ครับ แกงอร่อยนะครับเนี่ย
ไปหายืมเสียมมาแล้ว
หน่อนี่ขาว
หน่อขาวๆเนาะนี่ ขาวๆอวบๆนะครับ ก่อนอันนี้เห็นสองหน่อสามหน่อเนี่ย
โอ้นี่ ดอกไอ้หน่อกระด้อง ไหน
นี่
โอ้มีแต่ผักหนาม แล้วก็หน่อไม้สองหน่อเล็ก นี่ไม่ได้อย่างหนึ่งเอาอย่างหนึ่งเนาะเอาเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนนู้นฮะ
แซ่บอยู่บ่ แซ่บอยู่บ่
ผักหนามนี่เหรอ
แม่น
ฮะ
แม่น
อร่อยดิ
ไม่เคยกินนะ
ลวกกินกับ น้ำพริก กะปิ เดินข้างล่างดีกว่าเย็นสบายดีครับ
แล้วก็หลุมที่ตุ่มไปด้วยนะจ๊ะ
มันเป็นดินทราย
หลุมที่ทรายไปด้วยนะ
มีรอยนกด้วยนะ เราจะหาผักกูดเลาะขึ้นไปเรื่อยเนาะ นี่ ยอดสวยๆเลยครับ
ข้าวมาอยู่ที่ตรง
มึงละเกิดการมาตรฐานแต่ทอดเหรอ
อันนี้ก็ไปเด้
เดี๋ยวเราหาที่ทานข้าวเที่ยงครับ เมนูวันนี้ก็น่าจะเป็นแกงหน่อไม้สาวผู้พานนะครับ
นี่กำลังจะปอกหน่อไม้เห็นไหมนี่ ยอดอวยช่วยคือค่อยเลย อะไรคืออวยช่วย คุณแม่นเห็นไหมนี่
แกงหน่อไม้นะวันนี้เนาะแกงสดๆนะครับ
ใช่
กินกันสดๆในป่าหน่อไม้เลยเนาะ
ก็จะแบบว่า
เนี่ย อยู่น้ำตกครับตรงนี้เนาะ
ฟิวก็จะแบบว่าเสียใจนิดนึง
ฮะ
หาเห็ดไม่ได้
ผิดหวังนิดนึงเนาะ
ผิดหวัง
ย่างก็มีวิทย์ภูเลยเมยนะแบบก้าวขามีออกเลย
แต่ก็ดีนะยัง ได้หน่อไม้เนาะ
นี่มีกำลังใจในการเดินต่อ
หน่อไม้ก็เกือบไม่ได้นะ
ถ้าแบบหน่อไม้บ่ได้นี่คือสิไห้
มาเดี๋ยวเราปอกหน่อไม้ก็ต้มครับผม
นี่
อันนั้นก็
อันนี้ด้วย
ผักกูดเอ้ยผักหนาม
ผักน้ำ
ก็จะกินกับน้ำพริกกะปินะ โหสองคนนั้นนะล้างหน่อไม้ตรงนู้นครับผม ร้องเพลงเสยเนาะไม่ได้กินแน่นอนครับข้าวเที่ยงผมวันนี้นะ โอ้
ร้องเพลงจีบกันอยู่บ้าง
ร้องเพลงจีบกันอยู่นู่นเนาะ เร็วๆเนี่ยหิวข้าวนี่
หวานแน่นอนแกงหน่อไม้วันนี้
โอ้
หวานหวานนะ
มีต้องโตะมีได้ต้มอันเอาความคมอ้อหรอวะ
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศ แคมปิ้งของเราวันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราจะ ลวกผักหนามกินกับน้ำพริกกะปินะ โอ้ ยอดสวยๆเลยเนาะ
ที่มาถ่ายไว้เดี๋ยวอันก่อน
นี่เดี๋ยว เดือดแล้ว
แต่งไว้ไปแกงหน่อไม้อะนะคะ
มา โอ้
อุ้ย
ย นี่ไฟไม่ติดครับ
มาซอยการทอดไก่ครับ
อันเอ็ดให้มันแวกข้างเนี่ยฮะข้างๆค่ะ
หิวข้าวแล้ว
เมนู อาหารบ่าย เดี๋ยวรอสักครู่
ขนาดเฮาห้างแต่4-5 โมงไปนะ
ได้แล้วครับผม
เพื่อสิต้มหน่อไม้อันนี้
โอ้เป็นแซ่บแท้ละ
อ้าพี่โท
ขาดแต่มะนาวเนาะใช่ไหม
เอ้าไม่ได้สื่อ
เอาเจ้าคือไม่ใส่
มะนาวเตรียมนี่เลย
ลืม
ใส่มะนาวนะครับ มาจากไข่เจียว
เพิ่นเออเพิ่นเอ็ดแนวนี้แน่
อ้าไข่เจียวอะไรมาเป็นตาแซ่บจังเลยคุณแม่น ไม่แล้ว
โอ้ร้อน
เออไม่ก้นเลยได้ฮะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยคุณแมนไม่แล้ว
เดี๋ยว มันฮ้อนมันฮ้อน
เดี๋ยวสาวผู้พันจะแกงหน่อไม้ก่อนนะคุณอัน มันกระทะน้อยนะ
เออ นั่นเออจริงๆเหรอ เกือบไม่ได้กิน ได้ไหมได้ไหม
โอ้ได้ได้
โอ้ยมันยังมาสุกเลยมันสิ
เหรอ
เยอะเยอะปีนั่นระเบ้อมันมีลงอะนะ
มันจะปีนไหมเนี่ย
เดี๋ยว
ใครจะปีนหรือว่า
เดี๋ยวสัญญาก่อนถ้ามันตกอย่าให้กันเด้อ
กระทะจะ เออตาย ไม่ได้กินครับผม
ใช่
<laughs> เออฮอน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 กระทะมันแคบเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะลุ้นกันครับผมปึ๊บโอ้
โอ้
สุดยอดครับผมนะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับได้อยู่
โอเค
เออฮอนเลยนะ
โอ้ เกือบไม่ได้กินครับผม
กระทะน่ะไม่ร้อนนะแต่มือจับน่ะร้อน
พอดีปีนแล้วก็สุกละ เมนูต่อไปคือ เมนูต่อไปคืออะไร เธอจะทำอะไรกิน
น้ำพริกครับผม กินกับต้มหน่อไม้กับผักหนาม
กะปิเธอดิสะ
ไหน
เฮาก็ว่านั่นแหละ
นี่
กะปิทำจากอะไรนะคุณแมน
เคย
เคยอะไร
เคยเป็นกะปิ
เคยสด
เคยสด
ตอนนี้ไม่สดแล้ว
ตำ
เออ
พริกก่อน
ยังมีตำมาคิด
นึกว่าเรื่องของเฮือนน้อยเนาะ
เอาหมากพริกบ่ได้เอามาได้คุณแม่น
เอา
นั่นแหละ เอานั่นเลย เขียว
สีเขียวนะ อันบักพริกหลอนะ บักพริก
บักพริกเหรอ ใช่ บักพริกกันนะ
สีแดงก็ได้
ใช่ บักพริกหลอ
บักพริกกันนะ
โอ้ โขกกัน ก็ใส่กระเทียมไหม
คุณแม่ เดี๋ยวนะ
ใส่สิ
แป๊บนึง ขอบักพริกหลอหน่อย
นี่ ปรุงคานี้เลยบ่ เดี๋ยว ตำยากครับ เพราะว่ากระเทียมมันกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่นะ ฟ้าร้องแล้วครับ มะเขือพวง บ้านผมเรียกว่ามะแร้ง
มะแฮ้ง
เอา โดดไปแล้ว มา ใส่กะปิลงไปครับผม
คุณก็เอาสากคุณนะยกขึ้นมาก่อน นั่นแหละ
พอก่อนเนาะ ตามีแค่นี้บ่
ใช่
พอก่อน
มะนาวด้วยเด้อ
แต่ไม่เต็มเหรอ
ยกสากขึ้นก่อน
พอก่อนเนาะ พอไหม
พอ ชิมก่อน
แซ่บบ่ เอาหน่อไม้เดี๋ยวชิม
ชิมมะนาวก่อน
น้ำลายแตก
มะนาวใส่ไปยิ้มหนึ่งเลยนะ
ชิมมะนาวแล้วก็พอ แซ่บแล้ว
ชาวบ้านเอาหน่อไม้มาชิมมาชาวบ้าน
หน่อไม้บ่อ้าย
แม่นจ้านะ
ข้าวหวานนะ อร่อย
เอามาชิมเลย คือ
กินได้ครับ
อื้อหือ เป็นไงชาวบ้าน
ใส่อะไรอีกไหม
กินหน่อย กินหน่อย กินหน่อย
พอดีแล้ว เอาป้อนคุณอัน
ป้อนหน่อยชาวบ้าน อร่อย อร่อย
อร่อย โอเคเนาะ
เอามาน้ำปลาหน่อย
ปาด โอ้ แน่นอนครับ
น้ำพริกกะปิสูตรแมนคนเดินป่าครับผม
ล้างกระบังกูบอก อร่อยจนได้ล้างกระบังกินเลยติ
<laughs> ถ้ามีข้าวต้องมูดเนาะ
เออ คุย
คุยเอา โอ้ ยังเนาะ
เป็นจังใด ขาดหยัง
ขัดข้าว เอาข้าวมาหน่อย
<laughs> พอหรือยัง
พอแล้วละ สัปดาห์สองห้า
มาจ้ะ ซั่นสิใส่ผักแล้วเด้อจ้า ผักเฮากะมีสะแงะ อีตู่ พี่น้อง แล้วก็ผักหวานนิดหน่อย ใส่เข้าไปเลยจ้า ปาดติโถ
อร่อยจริงนะ ฝนตกๆ ฮ้อน
ฮ้อนเอาเนาะ
<laughs> มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินข้าวป่านำกันเด้อจ้ามื้อนี้
ป่าอีหลี
ป่าอีหลีจ้า ป่าขนาดนี้ยังมีแมงวันจ้าพี่น้อง หลายคัก
มา
เมนูเฮามื้อนี้
ตามสาวภูพานเลยครับผม
<laughs> เมนูเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง แกงหน่อไม้ค่ะ ทอดไข่ แล้วก็อันนี้สูตรพิเศษของคุณแม่นเด้อจ้า
อะไร
นี่
น้ำพริกกะปิ
ตำน้ำพริกกะปิ แซ่บหลายอันนี้
ข้าวสุกอยู่บ่ สุกอยู่เนาะ
ยังบ่ได้กินเด้คุณอาจ
ผู้กินต่ำก็หลายหลาย
โอ้
ขนาดเขาไม่กินตะเขาเนี่ยนี่
อุตส่าห์หนีมากินแต่ป่าแล้ว หมดแล้ว มันก็จะเป็นข้าวติด เอาลูก ล้างมือก็ได้หรือว่าตีนแต่ละบ่
โอ้
พี่เลือซ่อนบ่
ข้าวมันติดเสียแล้ว
ติดก็กินแล้วนะ <laughs> ข้าวกินเลยเนาะ
ผู้กินต่ำก็หลายหลาย
หยาดกันกิน
ครับ
แซ่บทุกอย่างเด้อ
เอาเสียจังได้บ่าย 2 แล้ว
แม่นจ้ะ
มีตู้กับข้าวด้วยนะ
แม่น พอดีเลยเนาะ
ทั้งกะปิทั้งปลาร้าเนาะ แมงวันเลยมา
กินคือคนโบราณนี่นะเนี่ย
ใส่มือเลย ข่อยสู้ความฮ้อนบ่ไหวคุณแม่
อิ่มแล้วนี่บ่
อิ่มละ
ล้างโซน
หมดกินน้อยแท้เหรอ
เป็นไปได้หรือ เดี๋ยว
หาเห็ดเผาะเฒ่านะ
หน่อไม้ก็กรอบๆ เนาะ
น้ำดึงเหอะคือน้อยลงบัดนี้
โอ้ย เฒ่าจริงๆ เนาะเห็ดเผาะ
ใช่ เฒ่าจริงๆ
ว่าจะหาเห็ดมาแกง ได้กินแกงหน่อไม้เฉย
เปลี่ยนแผนทันที หลายอย่างโพด ซ้ำดีก็ได้ โอ้ย คุณอ่านเอาของขึ้นมา